เมนูแกงเห็ดระโงกกันค่ะ เช้านี้นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ เห็ดระโงกเราต้มอัดฟิตไว้นานแล้วนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีออกมาแกงนะคะ อันนี้เก็บในช่องฟิตได้นานนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมานะคะ ละลายน้ำให้น้ำแข็งละลายนะคะ ก่อนนำไปต้มหรือจะนำไปต้มให้น้ำแข็งละลายเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้มในน้ำร้อนนะคะ ให้ที่เห็ดระโงกแข็งเป็นก้อนให้ละลายนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำปลาร้าพริกตำนะคะ ผงชูรสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โรยด้วยใบแมงลักนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูเช้าวันนี้นะคะ เมนูจานด่วนค่ะ มีปลาร้าสับนะคะ เค้กก้อนหนึ่งนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ มาหม่ำกันเลยค่ะ